สวัสดีค่ะ พบกับเซลพัทบ้านแดดดีอ่างทองนะคะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ ของกล่อง control AC/DC รุ่นนี้นั่นเองนะคะ คุณสมบัตินะคะก็คือขับปั๊ม DC นะคะ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการใช้งานนะคะ ของปั๊มจุ่ม สองตัวนี้ค่ะ คุณสมบัติของเขาก็คือเป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ท่อออก สาม นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ท่อออกนิ้วครึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เหมือนกัน กล่อง control รุ่นนี้นะคะ ใช้กับปั๊ม DC ที่มี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีปั๊มเดิมอยู่แล้ว แล้วจะซื้อปั๊มใหม่ไม่ต้องซื้อนะคะ ใช้กล่อง control รุ่นนี้ได้เลยค่ะ กล่อง control AC/DC นะคะ ขับปั๊ม หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ แล้วคุณสมบัติของกล่องนี้ที่พิเศษก็คือสามารถขับปั๊มในตอนกลางคืนได้นะคะ ก็คือมีใช้ลูกค้าที่มีปั๊ม DC เดิมอยู่แล้ว ใช้แต่กลางวันอ่ะอยากใช้กลางคืน ก็ใช้กล่อง control รุ่นนี้ได้เลยค่ะ กล่อง AC/DC ของเรานั่นเองนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสายปั๊มของปั๊มจุ่มตัวนี้นะคะ ที่เราทำการเชื่อมสายแล้ว เราจะต่อเข้ากับกล่อง control AC/DC ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ
อันดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟนะคะจากการไฟฟ้านะคะ มาต่อเข้าค่ะ ต่อเข้ากล่อง control
เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อแผงกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ กล่อง control AC/DC นี้นะคะ จะใช้กับปั๊ม DC ที่เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแผงกันค่ะ ใช้สี่แผงนะคะ การต่อคือต่ออนุกรมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อสาย พี วี กันค่ะ หลังจากที่เราทำการต่อแผงเรียบร้อยแล้วนะคะ สายก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาท่อใส่กับปั๊มจุ่มก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปลงสระ เพื่อที่จะทำน้ำพุกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำปั๊มจุ่มไปลงสระกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาปั๊มจุ่มเอาไปไว้กลางสระกันนะคะ หลังจากที่เรานำปั๊มจุ่มลงไปในที่กลางสระแล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะเอาสายแผงค่ะ มาเสียบเข้ากับกล่อง AC/DC ของเรานะคะ แล้วเราจะมา test DC ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา test กันเลยค่ะ เปิดเบรกเกอร์ DC อันนี้จะเป็น test DC นะคะ ใช้สี่แผงอนุกรมค่ะ หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะมาทำการ test AC นะคะ test ไฟฟ้านั่นเอง ที่เราต่อไว้แล้ว เสียบปลั๊กค่ะ test กันเลย เปิดเบรกเกอร์ AC ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกล่อง control AC/DC ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการต่อการใช้งานของกล่อง control AC/DC รุ่นนี้นะคะกับปั๊มจุ่มที่ทำน้ำพุเมื่อสักครู่นี้นะคะ ปั๊มจุ่มที่ทำน้ำพุนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเป็นปั๊ม หนึ่งพันร้อย วัตต์นะคะท่อออกนิ้วครึ่งนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะ test ตัว หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ท่อออกสามนิ้วกันนะคะ อันดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายปั๊มจุ่มตัวนี้นะคะปั๊มจุ่มตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ค่ะท่อออกสามนิ้วนะคะจะต่อกับกล่อง control AC/DC รุ่นนี้นะคะปั๊มตัวนี้หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะคะเดี๋ยวเราทำการต่อเข้ากล่องกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็เราทำการเอาปั๊มจุ่มไปลงน้ำกันนะคะ ก่อนเราจะเอาปั๊มจุ่มลงน้ำนะคะเดี๋ยวเราใส่สายยางก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปั๊มไปจุ่มลงน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดระบบ ดี ซี กันนะคะเปิดเลยค่ะ ตอนนี้ปั๊มกำลังทำงานแล้วนะคะ ปั๊มจุ่มนะคะ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะคะท่อออกสามนิ้วนะคะ test กับกล่อง control AC/DC ของเราค่ะ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะคะแดดก็จะอ่อนแล้วค่ะเปิดระบบ เอ ซี แล้วนะคะมาดูน้ำกันค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดลองนะคะของปั๊มจุ่มนะคะกับกล่อง AC/DC ของเราค่ะหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะคะปั๊มจุ่มที่เราทำการ test ไปนะคะเป็น หนึ่งพันร้อย วัตต์นะคะท่อออกนิ้วครึ่งกับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ท่อออกสามนิ้วนะคะที่ เมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำแรงมากค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้นะคะตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ